รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
วุฒิสภาโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา นำโดยนายพีรศักดิ์ พอจิต สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานกรรมการ และดร.ชาญวิทย์ ผลชีวิน สมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยดร.สฤษฎเกียรติ แจ่มสมบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมการ ได้เดินทางไปมอบวัสดุอุปกรณ์กีฬา และจัดกิจกรรม สว.สอนกีฬา เพื่อเสริมสร้างทักษะและเทคนิคการเล่นกีฬาฟุตบอล และกีฬาเซปักตะกร้อ ให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจ โดยมีนายชายสัมมาพฤกษกิจ ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชลบุรีให้การต้อนรับ ซึ่งนายพีรศักดิ์ พอจิตสมาชิกวุฒิสภา ได้กล่าวให้กำลังใจแก่น้องๆ ในการหันมาออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง เมื่อวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 ณ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดชลบุรี ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี จากนั้นดร.ชาญวิทย์ ผลชีวิน สมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยคุณเคลังกาวงศ์ อดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย จ่าสิบเอกสราวุธ อินเล็ก นักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทย และคณะร่วมกิจกรรม สว.สอนกีฬา เพื่อเสริมสร้างทักษะและเทคนิคการเล่นกีฬาฟุตบอล และกีฬาเซปักตะกร้อให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจ และในช่วงท้ายคณะกรรมการได้สนับสนุนอาหารกลางวันมื้อพิเศษ ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
คือจริงๆแล้วเราก็อยากให้โอกาสเด็กๆเหล่านี้นะครับ จริงๆแล้วเขา อาจจะเดินทางผิดไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงแนวคิดเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างเขา ก็สามารถกลับไปสู่สังคมได้อย่างปกตินะครับ ก็อยากจะฝาก พี่น้องชาวไทยใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะครับ ดูแล โดยเฉพาะท่านผู้ปกครองนะครับดูแลลูกหลานเราให้ดีนะครับ แล้วก็พยายาม เข้าใจเขาด้วย นะครับอย่าเอาแต่ดุด่าว่ากล่าวอย่างเดียวนะครับทำอย่างไรที่เราจะเข้าใจเด็กรุ่นนี้เด็กสมัยนี้ ให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ต้องใช้คำว่าทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับแล้วจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเราต้องให้ความรักความอบอุ่นเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
เปิดโลกการศึกษา วันนี้เรามาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ 14 หรือมศ. 14 จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคม 2564 ณ อาคารทรงกรม โรงแรมเซ็นทราแจ้งวัฒนะ ก่อนเริ่มกิจกรรมต่างๆ ทางหลักสูตรได้น้อมรับมาตรการจากทางรัฐบาลอย่างเคร่งครัด ในการตรวจวัดอุณหภูมิผู้ร่วมงานทุกท่านก่อนเข้างาน เริ่มด้วยการกราบสักการะบูชา ท้าวมหาพรหมสี่หน้า เพื่อเป็นการขอพรก่อนทำการเปิดการอบรม นำโดยพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง พลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตร คณะอาจารย์และนักศึกษามศ. 14 ร่วมทำพิธี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะนักศึกษาทุกท่าน ต่อด้วยพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ 14 หรือมศ. 14 โดยมีพลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตร กล่าวต้อนรับ และกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการเข้ารับการอบรมของคณะนักศึกษา หลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ 14 แนะนำหลักสูตรถึงหลักการและเหตุผลนโยบายความรู้ต่างๆ ที่นักศึกษาทุกท่านจะได้รับในการอบรมของหลักสูตร พร้อมทั้งแนะนำคณะอาจารย์และบุคลากรประจำหลักสูตร พร้อมทั้งให้แนวทางและวิสัยทัศน์ในการอบรม เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เข้ารับการอบรมอีกด้วย ต่อจากนั้นได้รับเกียรติจากพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และให้โอวาทแก่คณาจารย์ และนักศึกษามศ. 14 และยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าให้ทุกท่านตั้งใจศึกษาอบรม เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปช่วยกันพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป ต่อด้วยการบรรยายพิเศษ โดยศาสตราจารย์ ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง บรรยายถึงหัวข้อต่างๆ ในภาระหน้าที่ของการดูแลรับผิดชอบ การปฏิบัติงานและการช่วยเหลือรู้เท่าทันโลกในสมัยปัจจุบัน และปรับตัวตามกระแสต่างๆของโลกในการพัฒนา รับรู้เกี่ยวกับการใช้วัคซีนโควิด -19 ตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบัน และวางแผนอนาคตต่อไปในยุค New Normal เพื่อที่จะช่วยในการพัฒนาในทุกๆด้านให้ทันยุคทันสมัย ว่ามีความพร้อมในการทำงานในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพ และต่อด้วยการบรรยาย บทบรรยายพิเศษโดยพลตรีวรวุฒิแสงทอง ขุนศึกโต รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติหน้าที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มาบรรยายในมุมมองที่อยากให้คนในชาติ เห็นคุณค่าของแผ่นดินเกิด การหยิบยกตัวอย่างในการบรรยาย จะพูดถึงการก่อร่างสร้างเมืองให้ได้ยืนหยัดคงอยู่ ให้มั่นคงเข้มแข็งถาวร และมีความเสียสละในการปกครองประเทศของผู้นำประเทศแต่ละยุคแต่ละสมัย และทิ้งท้ายถึงความมีน้ำใจต่อกัน ความรักความสามัคคีของคนในชาติเป็นสำคัญ เพื่อให้ชาติไทยคงอยู่อย่างยืนยงตลอดไป จากนั้นพลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตร แนะนำคณะอาจารย์ นาวาอากาศเอกหญิงดร.พัชรีพิพิธสุขสันต์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการหลักสูตร แนะนำนักศึกษาที่เข้ารับการอบรมในภาพรวมต่างๆ นายสุรศักดิ์ อังคสกุลเกียรติประธานรุ่นมศ. 12 กล่าวแนะนำแนวทางการปฏิบัติตนในระหว่างการเรียนในหลักสูตร
วัตถุประสงค์ของเราก็คือจะศึกษา มีให้ ผู้เข้ารับการศึกษาได้เข้าใจในเรื่องของความมั่นคงของชาติ ได้ก็เข้าใจในเรื่องของความมั่นคงของสังคม และเข้าใจและไม่ได้เข้าใจเฉยๆจะทำยังไงถึงจะมีบทบาทช่วยสังคมให้ได้ อันนั้นคือเรื่องสำคัญ ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันเฉยๆแต่ว่าจะนำไปปฏิบัติอย่างไรให้บังเกิดผล ต่อสังคมต่อชาติบ้านเมือง อันนั้นคือเรื่องที่สำคัญยิ่งที่เราต้องการให้เป็นไป
ก็เรื่องที่เราเป็นห่วงตอนนี้ก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็หลักสูตรเราก็พยายามเข้มงวด นะครับ ก็พยายาม บอกทางนักศึกษาทุกท่าน ให้ปฏิบัติตัวอย่างเข้มงวดเลยนะครับ คือการ์ดต้องไม่ตก ต้องใส่แมสตลอดเวลาที่มีการอบรมกันนะครับ คณาจารย์เราก็จะเป็นตัวอย่าง ให้กับ พี่ๆมศ14ทุกท่านเลยครับ
วันคริสต์มาสมีความสุขมากนะครับ เพราะว่าได้มาเจอ พี่ๆในหลักสูตรวปอมศ14 แล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดยุคหนึ่งก็คือยุค disruption และบวกกับโควิด -19 เห็นพี่ๆทุกท่านนะครับมีความตั้งใจมากๆ แล้วเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยจะเป็นเสาหลักในการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยต่อไปครับ
วันนี้เราจะตื่นขึ้นแล้วจับมือกันทุกเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้น ในชาติให้ได้ ทุกคนมีศักยภาพนะครับ พี่ๆน้องๆในหลักสูตรมศ 14 นี้ ทุกคนมีศักยภาพ วันนี้เราจะเอาศักยภาพของทุกคนมารวมกัน โดยมี หลักสูตร ความมั่นคงขั้นสูงนี้นะครับ เป็นตัวประสาน นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน บางระจันไม่มีอาวุธไม่มีหน้าที่ แต่เขาร่วมกันสร้างชาติได้ วันนี้เราทุกคนมีศักยภาพ วันนี้หน้าที่ของเราคือหน้าที่คนไทย รักและสามัคคีกัน เพื่อความมั่นคงของชาติในอนาคตครับ
ต่อด้วยประเพณีสานสัมพันธ์ของหลักสูตร การบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ที่ทำกันเป็นประจำทุกรุ่น เพื่อเป็นการรับขวัญน้องใหม่ ที่จะเข้ามาสู่รั้วชาวมศ. โดยได้รับเกียรติจากพลเอกจรัญ กุลวณิชประธานมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคงพลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ 14 คณะอาจารย์ทำพิธีรับพี่ๆชาวมศ. 14 เพื่อเป็นสิริมงคลตามประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาเป็นประจำทุกรุ่นรวมถึงรุ่นที่ 14 นี้ด้วยค่ะ บรรยากาศเป็นที่น่าประทับใจและแสนอบอุ่นสื่อให้เห็นถึงมิตรภาพที่ดีระหว่างคณะอาจารย์และนักศึกษารวมถึงพี่ๆที่พากันมาร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์พี่ๆชาวมศ.ที่มีความอบอุ่นพร้อมด้วยความสามัคคีในหมู่คณะเป็นอย่างดีต่อด้วยการกล่าวแสดงความยินดีของนายสุรศักดิ์อังคสกุลเกียรติประธานรุ่นมศ. 12 ตัวแทนพี่ๆนักศึกษาทุกรุ่นในการต้อนรับน้องๆนักศึกษามศ. 14 และร่วมกันร้องเพลงประจำหลักสูตรตามธรรมเนียมชาวมศ.ที่จะมีมิตรไมตรีที่ดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ฮอตไลน์วาไรตี้สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
สวัสดีครับ ผมดร.สฤษดิ์เกียรติ แจ่มสมบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านพลเรือเอกไพโรจน์แก่นสารนะครับ อดีตข้าราชการบำนาญจากกองทัพเรือครับ
รู้สึกยินดีมากนะที่ได้มีโอกาสมาร่วมรายการในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะเราสนิทสนมกันขอเรียกพี่นึกเหมือนเดิมแล้วกันนะ
ครับผม <laughs>
ผมเกษียณจากกองทัพเรือมาตั้งแต่ปี 2552 เนี่ยนับถึงปัจจุบันก็ 12 ปีกว่าแล้วนะ
อ๋อ
ปัจจุบันก็เป็นประธาน คณะกรรมการ เรียกว่าบอร์ดนะ
อ๋อครับ
ของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ชื่อ Professional Waste Technology 1999 ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์รายการนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ครับท่านทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะบริษัททำวันนี้ครับ
บริษัทนี้ก็กำจัดขยะทั้งที่มีพิษและไม่มีพิษ
โอ้ ครับผม
เป็นหนึ่งใน3บริษัทที่ได้รับอนุญาตในการกำจัดขยะที่
โอ้
มีพิษได้นะ
ครับผม
ครับกับอีกตำแหน่งหนึ่งทางธุรกิจก็คือ เป็นประธานกลุ่มบริษัทชื่อมารีนไทยกรุ๊ป
โอ้ครับ
บริษัทดั้งเดิมก็ชื่อ AN Marine
ครับ
ครับ
อันนี้ผมทราบมาว่าการดำเนินธุรกิจปีนี้ <laughs> ดีมากๆเลยนะครับครับ
ค่อนข้างดี
หลักสำคัญที่วันนี้เราจะสนทนากันเนี่ยนะครับผมก็สนใจในเรื่อง ธรรมาภิบาล นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับทั้งคนทั้งโลกก็ว่าได้ <laughs> ที่ต้องใช้หลักอันนี้อยากให้ท่านได้พูดถึง
ครับ
ตรงนี้หน่อยนะครับ
คำว่าธรรมาภิบาลก็เป็นคำสนธินะธรรมะบวกอภิบาล
อ๋อ ครับ
ธรรมะก็คือความจริงทั้งหลายนะ อภิบาลก็แปลว่าการคุ้มครองรักษา
ครับ
เพราะนั้นก็คือการใช้หลักธรรมะโดยเฉพาะ ในทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยนะเป็นหลัก ในการปกป้องคุ้มครอง ทั้งส่วนตัวทั้งองค์กรทั้งสังคมจนถึงระดับประเทศ
อ๋อ โอ้
ทั่วโลกก็ว่าได้นะ
ครับ
ถามว่าองค์ประกอบหลักของธรรมาภิบาลมีอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
มีอยู่6ประการเนี่ย
มีอะไรบ้างครับท่าน
หลักแรกคือหลักคุณธรรม
ครับ
หลักที่2ความรับผิดชอบ
อืม
3การมีส่วนร่วม
อืม
4ความโปร่งใส
ครับ
5ความคุ้มค่า
อืม
สุดท้ายคือหลักนิติธรรมหลักกฎหมายนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ก็ขอเล่าย่อๆนะว่า แต่ละหลักเนี่ยมีสาระสำคัญอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันเชิงลึกที่หลังได้นะครับ
<laughs>
คำว่าหลักคุณธรรมก็คือ หลักของความดี
ครับ
ความถูกต้องความมีเหตุผล ทำอะไรก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ครับ
การอยู่ร่วมกันในองค์กรก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันเห็นอกเห็นใจกันตามโอกาส
ครับ
ให้ความเป็นธรรม
อืม
ในการเจริญก้าวหน้าของผู้ ปฏิบัติงานแต่ละระดับที่นี้เป็นต้นนะ
ครับผม
เมื่อมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นก็ตัดสินด้วยความถูกต้องเป็นธรรมการให้รางวัลการลงโทษก็ต้องมีเหตุมีผล
ครับ
อันนี้ก็ย่อๆคำว่าหลักคุณธรรมนะ หลักความรับผิดชอบก็กินความค่อนข้างกว้าง ต้องเริ่มจากการรับผิดชอบตัวเองแต่ละคนก่อน
ครับ
ว่าเรามีหน้าที่อะไร ในองค์กรนี้ ก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตนให้เต็มที่นะ
ครับผม
มีความรับผิดชอบ ต่อองค์กรนี่คือเรื่องส่วนบุคคล
ครับ
ต้องเข้าใจว่า เราทำแล้วส่วนรวมได้ผลดีผลเสียอย่างไร ก็อะไรที่เป็นผลดีก็ทำให้เต็มที่นะ
อ๋อ ครับผม
นี่คือความรับผิดชอบแต่ละคนที่มีต่อองค์กร
ครับ
องค์กรเองก็ต้องมีความรับผิดชอบในวงที่กว้างออกไปเนี่ย
ครับ
ต่อสังคมต่อประเทศชาติเป็นต้น
ครับผม
รับผิดชอบในการทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อชุมชน เช่นเราเป็นบริษัทกำจัดขยะเนี่ย
ครับ
เรื่องกลิ่นก็ดีเรื่องมลภาวะอื่นๆก็ดีนะสารพิษที่จะปนไปกับน้ำกับอากาศก็ดีเนี่ย
ครับ อืม
เราต้องทำให้เหลือน้อยที่สุด เป็นศูนย์คงยากนะ
ครับผม ได้
ซึ่ง professional waste ของเรา ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เพราะว่าชุมชน เขาอยู่ใกล้โรงงานเรานะ
ครับผม
อะไรที่ทำให้เขาเดือดร้อน เราก็คง อยู่ไม่เป็นสุขเหมือนกันนะ
ใช่ <chuckles>
มีการประท้วงนู่นนี่นั่น เราก็พยายามแก้ไขมาโดยตลอดนะ ก็มั่นใจว่ามาตรฐานในเรื่องนี้ของ professional waste เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะ ชุมชนก็เป็นมิตรกับเราพอสมควร ไม่มีปัญหาอะไรที่ ขัดแย้งรุนแรงนะครับ
ครับ
เพราะนั้นนี่คือความรับผิดชอบต่อสังคม การเสียภาษีให้รัฐก็เป็นความรับผิดชอบที่องค์กรต้องมีต่อ สังคมเหมือนกัน ต่อประเทศชาตินะครับ นี่ก็ย่อๆของความรับผิดชอบนะ
ครับ
หลักการมีส่วนร่วมก็คือ เน้นว่าในองค์กรหนึ่งเนี่ย พนักงานทุกระดับจำเป็นต้องมีส่วนร่วม นอกจากการทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้องเต็มที่แล้วเนี่ย คุณต้องรู้ความเป็นไป ในองค์กร ว่าเราเผชิญปัญหาอะไร จะต้องร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจัง อะไรที่จะทำให้ผลประกอบการของเราดีขึ้น เราอยู่ส่วนไหนก็ต้องเต็มที่นะ
ครับ
การทำแผนธุรกิจที่เรียกว่า business plan เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้บริหารเท่านั้น ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีเนี่ยนะมีความผู้นำสูงเนี่ยจะต้องให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ในการคิดการทำกันมาเป็นขั้นเป็นตอนนะ
ครับ
ถามว่า ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการทำแผนธุรกิจแล้วมันดีอย่างไรนะ หนึ่งก็มีความเข้าใจ เมื่อถึงวันที่จะนำแผนนี้ไปปฏิบัตินะ
ครับ
สองก็มีความภูมิใจว่าเราก็มีส่วนร่วมคิดร่วมทำด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่นายสั่งอย่างเดียวเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะ
อา ครับ
มันทำมาด้วยกันมาเนี่ย
ใช่
ได้สองข้อนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าหลักการมีส่วนร่วมเนี่ย ผมว่ามีความสำคัญนะ
ครับผม
หลัก ความโปร่งใส ก็ชัดเจนเนี่ยทำอะไรมันก็ต้อง ซื่อตรง ไม่เอารัดเอาเปรียบไม่มีเงื่อนงำ การจัดซื้อจัดจ้าง ก็ต้อง มีกฎมีเกณฑ์นะ ไม่มีผลประโยชน์ของตนไปแฝงไม่มีเงินทอนพูดง่ายๆแต่องค์กรเนี่ยมันก็ต้อง
อา <chuckles>
มีการจัดซื้อจัดจ้างถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จะเป็นขายบริการหรือเป็นผู้ผลิตสินค้าอะไรก็ตามมัน เพราะความโปร่งใสเนี่ยมันต้องมีในทุกระดับเช่นกันเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะนำมาซึ่งความคุ้มค่า ถูกไหมฮะ
ครับ
ทำอะไรโปร่งใสก็คุ้มค่าการใช้ทรัพยากรต่างๆเนี่ย คุมได้ไม่ทุกจุดหรอกผู้บริหารนะ
ครับ
แต่แต่ละคนมีความสำนึก ถึงเรื่องนี้ การจะใช้อะไรก็ต้องใช้ให้มันพอเหมาะพอดี ไม่เกิดความเสียหายหรือไม่ สูญเสียทรัพยากรโดยไม่จำเป็นนะ สุดท้ายก็คือหลักนิติธรรม อันนี้แน่นอนนะ
อา
บ้านเมืองมีคือมีแปรนะ
ใช่
การดำเนินธุรกิจหรือการประกอบกิจการขององค์กรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มากบ้างน้อยบ้าง ถามว่าเจ้าของกิจการก็ดีผู้บริหารก็ดีเนี่ย
ครับ
มันจะรู้ลึกไปทุกเรื่องไหมผมว่ายากนะ
อา
โดยเฉพาะทางด้านธุรกิจเนี่ย กฎหมายไม่มากมายไปหมดเนี่ย
<chuckles>
เพราะฉะนั้นก็ทั่วๆไปก็ใช้วิธีจ้างที่ปรึกษา
อืม
ถ้าเป็นองค์กรเล็กๆก็อาจจะจ้างเป็นกรณีไปเมื่อเกิดปัญหาทางกฎหมาย
ครับ
องค์กรใหญ่ก็ต้องเป็นแผนกหนึ่งส่วนหนึ่งขององค์กรเลยนะฝ่ายกฎหมายเช่นนี้เป็นต้นนะ
ครับ
ก็เล่าย่อๆแค่นี้ก่อนนะว่า หลัก คุณธรรมเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่6ประการ
ครับผม
หลักคุณธรรม หลักความรับผิดชอบหลักการมีส่วนร่วมหลักความโปร่งใสหลักความคุ้มค่าและหลักนิติธรรม
ครับ
ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
แหมเสียดายจังนะครับเวลาก็หมดลงแล้วครับแต่เรายัง อยากจะได้รับความรู้จากท่านพลเอกไพโรจน์แก่นสารอีกนะครับเรามาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลเผยผลวิจัยสนามกอล์ฟเมืองไทยโดดเด่นทุกแพลตฟอร์ม เร่งสร้างเครือข่ายนักกีฬากอล์ฟทัวร์นาเมนต์ ยกระดับกีฬากอล์ฟสู่ระบบนิเวศทางธุรกิจในงานเสวนาเรื่อง การยกระดับโซ่อุปทานการท่องเที่ยวเชิงกอล์ฟของไทย เพื่อยกระดับกีฬากอล์ฟและการท่องเที่ยว ซึ่งจะก่อให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจ หลังผ่านพ้นวิกฤตการณ์โรคโควิด-19 ภายใต้การสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว โดยได้รับเกียรติจากตัวแทนสมาคม ผู้บริหารสนามกอล์ฟภาคตะวันออก ตัวแทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภาคเอกชนกลุ่มบริษัทสปอร์ตแมเนจเมนต์กรุ๊ปจำกัดดร.รัชพงศ์กลิ่นศรีสุข ที่ปรึกษาโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดล หนึ่งในผู้เข้าร่วมเสวนา เปิดเผยว่า ทิศทางและแนวทางการยกระดับความสามารถทางการแข่งขันอุตสาหกรรมกอล์ฟของประเทศไทยในอนาคต ควรจะใช้รูปแบบ Coopetition ซึ่งเป็นลักษณะการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสนามกอล์ฟและระหว่างผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางธุรกิจ และความสามารถในการแข่งขันร่วมกัน เบื้องต้นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล จะได้เสนอแนวทางการยกระดับโซ่อุปทานการท่องเที่ยวเชิงกอล์ฟของไทย คือการสร้างความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้อง การจัดทำการตลาด การวิเคราะห์ข้อมูลของลูกค้า เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการบริการให้เกิดการตัดสินใจเลือกเดินทางมายังประเทศไทย และสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับนักท่องเที่ยวเชิงกอล์ฟ โดยจะกำหนดเป้าหมายผลักดันกีฬากอล์ฟเป็นอุตสาหกรรม ไม่ใช่เพียงบริบทการท่องเที่ยว เป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กอล์ฟของประเทศในทุกภาคีให้ไปในทิศทางเดียวกัน และสนับสนุนการเกิดระบบนิเวศทางธุรกิจ พร้อมยกระดับกีฬากอล์ฟ รวมถึงการท่องเที่ยวในโอกาสต่อไป
แนวทางในการที่จะทำงานวิจัยในอนาคตเนี่ยนะครับก็คือทางหน่วยทุนเนี่ยนะครับพยายามที่จะทำให้นักวิจัยเนี่ยเข้าไปทำงานกับผู้ประกอบการนะครับเพื่อที่จะทำให้ผลงานวิจัยเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเอาไปใช้จริงนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปยกระดับศักยภาพนะครับทางการแข่งขันของผู้ประกอบการนะฮะในอนาคตได้ครับผม
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง